สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวร้านคาเฟ่ที่
ป้านานี้ต้องฉีดยา
วัดไหน วันนี้วันนี้เรามาคาเฟ่ชิวๆที่ไหนร้านหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ โอ้โหนี่ครับ ลักษณะอาคารก็จะเป็น สีขาวตั้งเท่เล่อยู่ครับ
ฉีดยาที่เขา
อยู่ตรงสี่แยกนะครับพญาสัจจาตรงพระพลาสี่แยกพระพลา ซึ่งตรงนี้เคยเป็นร้านหมูกระทะซึ่งซึ่งเราเคยมาทานแล้วนะครับหมูกระทะนินจาหมูกระทะนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าตลาดนินจาเก่า หนึ่งร้อยหกสิบเอาเอารถรถรถ นะครับ อ๋อนะครับเห็นไหมครับเราก็จะมาร้านเปิดใหม่ เนี่ยครับ ลมเย็นสบาย
ไม่อยากกินหนูไม่อยากกินหนู
อืมไป ไปกาแฟชิวๆมีต้นไม้น่ารักด้วย ไปพาไปนั่งไป ข้างในก็จะเป็น โอ้โห ลักษณะร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่มีที่นั่งเลย นะครับ ดูครับร้านใหญ่โตมาก นะครับคาเฟ่ คล้ายๆฮารุดอท อืมนี่นี่ มินิมูฟ มินิไปดึงข้างบนปะนั่งข้างบนปะ เออมามามา ข้างบนข้างบน อยู่นี่ทางนี้ ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ไป ไป
บาบู บูบาบาบู
ไป
แล้วมันหมดเหรอ
ใช่ไป ขึ้นมาแล้วข้างบน มีสองชั้น อืม นี่ครับข้างล่าง มีขนมขายด้วย มานั่งดูการ์ตูนตรงนี้มาลงมา มีที่นั่งไหมครับ นั่งไหนครับ อ้าวตรงนี้ที่นั่งโอเค อ้วงไหม อ่านั่งชิวๆเร็ว เนี่ยครับที่นั่ง กินไหมกินอีกไหม
ไฟเย็น เดียวอย่าพึ่ง
จะถ่ายรูปเหรอ
Yes.
จะจับใครเรา
ถ่ายรูปทำไมให้ป๊าป๊าถ่ายรูปให้มันมีก่อน
จะ
อืม
ว้าว มูโดย
เทมเบอรี่
เอ็นจะดูตีต่อ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อ่ะ อ่ะกินลูกกิน
ของฉันคนเดียว
อยากดูดี
ครับมาดูผลงานของคุณณัฐนันท์นะครับ ว่าเขาวาดอะไรไปบ้างที่โรงเรียนของเขานะครับ
แม่ แม่
อ่ะแม่ดูครับไอเดียเขาเขาจะวาดสีเรนโบว์ทุกอันนะครับ รูปที่สองคือใคร อันนี้ใคร
บ้าน
บ้าน อันนี้มาบ้าน อัน
เรนโบว์
อันนี้เรนโบว์อันนี้ไม่ใช่รูปใคร
ลูกหนูค่ะ
อันนี้หนูเขียนเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อโอเค วาดภาพตัวเองดูสิครับ เขามีเรนโบว์ด้วยสร้อยคอ อันนี้สร้อยคอเหรอ
แม่กับ
อันนี้สร้อยคอ เเรนโบว์
เรนโบว์กับ เรนโบว์เรนโบว์อันเรนโบว์แค่นี้เอง
อันนี้อันนี้ใคร
มามี
มามีโอเค ไอเดียเขานะครับ อันนี้ใคร
พ่อพาน
ป้า ป้าป้าอันนี้ป้าป้า อันนี้ใคร พ่อ เหรอ
แล้วก็จูน
อ๋อ อันนี้ช้างนะครับ ที่เขาไปเรียนมานะครับเขาจะวาด วาดนะครับ
หมดแล้วนะ
นี่ครับสีวิทยา
หมดแล้ว
อันนี้อะไรบ้าง Find the building in community and color them หาอาคาร แล้วก็ทาสีมันนะครับ ดูนะครับ อันนี้เขาวาดอะไรนะครับ ที่โรงเรียนคุณครูส่งมาให้
รถคันใหญ่
อ๋อ รถคันใหญ่ อันนี้อะไรครับ ที่โรงเรียนส่งมาให้หนู นี่คืออะไร ไอเดียหนูใช่ไหม
สถานีเครื่องบิน
อ๋อ สถานีเครื่องบิน อันนี้คือ โรงพยาบาล อันนี้คือ ยู เอฟ โอ หรืออะไรลูก
มันคือบ้าน
อันนี้คืออะไร ช้าง
ช้าง
อืม นี่ครับเขาวาดรูปเขาจะมีเรนโบว์ของเขา
รถ
อันนี้รถ อ๋อ อันนี้อะไร ยู เอฟ โอ หรือรถ
เรนโบว์
เรนโบว์ เก่งมากครับ นี่คือเขาวาดเอง ไอเดียของเขานะครับ ทุกรูปที่เขาวาดนะครับ อันนี้ฟ้า ท้องฟ้า แล้วเขาก็ตัด คุณครูให้ตัด โอ้ ดูสิครับ เขาวาดเองนะฮะ เห็นไหม ไม่เป็นไรลูก เอาไว้ โอเค ผลงานเด็กศรีวิทย์